มันมีที่อยู่บ่
บัว เจอของตกมันหล่นรถนะครับ เป็น หมึกอบรสทรงเครื่อง 4 ซอง 36 กล่อง กล่องใหญ่นะครับเนี่ย มันหล่นลงมา มันตกรถ สงสัยเจ้าของเขาไม่รู้ เราจะรอให้เจ้าของเขามาเอา เพราะว่า มัน ติดถนน ร้านผมมันติดถนนถ้าเขากลับมาเอาก็จะให้เขาเราไม่เอาครับ ไม่ใช่ของเรา น่าจะเป็น คนซื้อแล้วก็เอาไปขายอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแถวนี้มันมีร้านชำเขาขายต่อขายส่งเยอะ มันตกหน้าบ้านผมครับเนี่ยตกตรงนี้ ถ้าเขามาเอาก็สิให้เขาคืน มันบ่แม่นของเฮาของเขา บรรยากาศยามแลงครับผม 4:50เหลืออีก10 นาที 5 โมงเย็น หรือ 17 นาฬิกา หมึกอบรสทรงเครื่อง เนื้อหมึกผสมซูชิมิปรุงรสตาเบนโตะ ก็ว่างไว้จนกว่าเขาจะมาเอาแล้ว เขาคิดได้เขาก็จะมาเอาตัว เวลาไปเช็คของของบ่ครบน้องเขาก็ต้องขึ้นมา ล่วงตรงไหนว่าก็จะว่านั่น แต่ สำหรับบางคนนะครับ ของมันตกแบบนี้แล้ว ถ้าขึ้นมาหานี่คือเบิดสิทธิ์ครับ ไม่รู้ใครเอาไปแล้ว ถ้าคืนกลับมาหานี่คือหมดสิทธิ์ แต่มันตกกลางทางนี่ อย่าหวังว่าจะได้ขึ้นครับ เรียบร้อย เอาคลิปนี้เบิ่งประมาณนี้ครับผม อิสระ channel สวัสดีครับ